วันนี้ผมพาท่านมาชมกิจกรรมดีๆของ มูลนิธิไตรคุณธรรมซำเต็กไท้นะครับ มีการแจกข้าวสารนะครับท่านดู และขณะนี้องค์ป่วยเซียนกำลังเข้าทรงอยู่นะครับ อยู่ในไม้สามง่ามนะครับสองง่าม นี่คือ ผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่มาร่วมแจกข้าวสารให้กับ โรงเรียนต่างๆนะครับ เรียกว่าประเพณีทิ้งกระจาด อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับดูหน้านะครับคนใจบุญ ที่นี่มูลนิธิไตรคุณธรรมนะครับตอนนี้ แล้วก็มีการไหว้ฮอเฮียตี๋ในวันนี้ ท่านดูนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ ก็มาร่วมพิธี นี่คือองค์เป้ยเซียนนะครับ เป้ยเซียนอยู่ใน เข้าทรงอยู่นะครับ กำลังมาชางานอยู่นะครับตอนนี้ฮะ นี่มีแต่คหบดีนะครับ คนที่ ยืนกลางนั้นก็คือนายกนะครับนายก ที่หันข้างให้ผมเห็นอยู่นะครับคือนายก ไตรคุณธรรมนะครับในวันนี้
ท่านประธานพรนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านทั้งหญิงทั้งชายนะฮะที่มาบริจาคข้าวในวันนี้นะครับขอให้ท่านมีสิ่งหวังสิ่งใดสมปรารถนานะครับ
องค์เป้ยเซียนก็ได้มอบ อวยพรให้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีแจกนะครับ ช่วงที่จะแจก ข้าวสารให้กับ นักเรียนต่างๆโรงเรียนต่างๆผมให้ท่านชมบรรยากาศ การไหว้ฮอยเฮียตี๋ที่หน้าซำเต็กไท้แห่งนี้นะครับหรือไตรคุณธรรมนะครับท่านดู ของเส้นไหว้เยอะมากนะครับเพราะที่นี่ เป็นศาลเจ้าที่ ค่อนข้างดังทีเดียวนะครับไตรคุณธรรมนะครับ มีมูลนิธิช่วยเหลือ ท่านจะดูนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าคนที่มาเส้นไหว้กันเยอะมากเลยนะครับ เมื่อกี้องค์ป่วยเซียนก็ได้ เดินมาเจิมหลายๆที่ในที่นี้นะครับ ผมก็ได้ ให้ท่านเข้าไปใน ศาลเจ้าผมจึงมาถ่ายได้ถนัดถนีนะครับถ้าดูนะครับมีของเซ่นไหว้เด็กๆด้วยนะครับเห็นไหมมีนมมีอะไรต่างๆเหล่านี้มี หมากมีพลูอะไรเยอะแยะเลยนะครับท่านดู หัวหมูเยอะแยะ ท่านดูนะครับ นี่คือของเซ่นไหว้สำหรับ ผีไร้ญาติทั้งหลายนะครับ ที่นี่ซำเต็กไท้นะครับมูลนิธิไตรคุณธรรม ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมบุญกันนะครับเพราะว่าที่นี่ทำสิ่งที่เป็น ให้ประโยชน์ต่อ ประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากหลายๆเรื่องนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับที่รับบริจาคคือมูลนิธิไตรคุณธรรมนะครับ นี่เห็นไหมครับตอนนี้ศาลเจ้ากำลังมีการ เจิมนะครับคุณนายและดีคณะกรรมการทั้งหลาย คือผู้หลักผู้ใหญ่ของ ไตรคุณธรรมแห่งนี้นะครับมูลนิธิไตรคุณธรรม ท่านดูนะครับ นี่คือ ผู้ใหญ่ของ สถานที่แห่งนี้นะครับท่านผู้นี้คือนายกนะครับนายกไตรคุณธรรมนะครับ เห็นไหมครับ
ให้มือให้ไม้หน่อย
นี่ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ข้าบดีชลบุรีทั้งนั้นเลย สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับสุดยอดเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ไหว้ฮอเฮียตี๋และนี่คือ ประชาชนมากันเยอะแยะ ทุกคนก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน นะครับ ใส่ชุดขาวนะครับ นี่คือคนที่มาร่วมในวันนี้นะครับ